โล
ที่ฮักว่าจังไดก็สิไปเอาปลาใหญ่ปลาโจก
กำลังจะออกไปเอาปลาใหญ่
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ซ่อมมอง
ซ่อมมอง
เดี๋ยวลงเอาปลาใหญ่
โธ่มองมองมองนี่มองหยังบอกเดี๋ยวดูมองหยังนี่
มองว่า หกสิบแปด
สิบหกติดแปดได้ปลายังได้คันใดนี่
ปลาต่างๆ
ประมาณจักโล
ว่า รุ่นระดับสิบปลายโลขึ้นมาเรือ
สิบปลายโล
มองสิบแปด
ห้วย คำว่าสิบปลายโลนี่สิบ่ได้เอาอัน ถังพันลิตรไปใส่อะวะนี่ <laughs>
ปลายโลตัวนึงได้
เออแล้วสิบ่ได้เอาถังพันลิตรไปใส่วะนี่ ย่ามันตายได้ได้เอาถังพันลิตรใส่ได้
สี่ห้าโลนี่แหละ รุดกับประมาณแปดโล
แปดโล เคยได้บ่ฮอดแปดโลนี่
บ่ได้เคยได้
เออ
น่าจะได้ต่อไป
เห็นมองเห็นมองตัวนี้มาโดนปานใดแล้วนี่
ลงตัวนี้ละ ประมาณ สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนแล้ว
แล้วบ่ได้ไป
ยังยังแต่ยังไม่ได้ไปค่ะก็ไปเทื่อเดียวแล้วกันยังพอได้ปลาเนาะ
บ่ไปได้ป่าอยู่ประมาณ โตโลสองโลขึ้นมา
เออตัวละโลค่ะก็ได้ตัวละโลสองโลได้สองตัว
ช่วงนึงไป ศึกษาต่ออยู่เลยบ่ได้ไป
ช่วงนึงเราไปศึกษาอยู่เลยบ่ได้ไป
มีเวลาไป
บ่ได้ไปไล่มองเนาะช่วงนี้หันแล้วแล้ววะแล้วสำเร็จการศึกษาแล้ววะ
เตรียมออกงานละ สำเร็จการศึกษาและเตรียมเข้างานละ
โอ้เกียมเข้าสู่โหมด อ่าจานโป้ยังก็จานโป่เซียนของเนาะ
จากโป เรียนน้ำ ปากน้ำซัน ปหมู่ปากน้ำซัน
เซียนของแล้วก็แล้วได้เฮ้ยคักนี่ได้เซียนของเออน้ำใหญ่เลยเนาะของใหญ่
เรียนของเลย ดีลูกเรียนของ
ของนะใหญ่เลย เซียนของเลยแหละจานโป่เซียนของเลยเลยเฮ้ย
ตอนนี้กำลังสามโมงเข้าคืนละ เหลือแล้วละ
กำลังสาวมองคืนเนาะ
ซอกของที่เนี่ยออกได้สามเดือนแล้วก็ได้ซอก
สามเดือนแล้ว โอ้
หลังจากไป
มันสิบ่โดกวะนี่
โรค
บ่บ่โดกอีกเนาะ เอ็นดีวะเนี่ยใดมองดีวะใดใดคือบ่โดก
มองดีมองดัง
มองดีมองดังมองหมานวะติ
มองหมา
อืม โอ้ไปตานั่นอยู่ซะเนาะ มองตัวนี้หันยาวซำใดมองตัวนี้นี่ จักเม็ด
ตัวนี้ประมาณหกตับ
หกตับเอาตัวที่ซ่อมอยู่นี่จากตับนี่
สองตับอยู่ใน
สองตับ
สี่ตับเป็นหกตับ
ตับหนึ่งจากจากจากเม็ด
ตับหนึ่งประมาณ อยู่ เก้าสามสิบแมตร
สาวสาวสามประมาณไล่สิบห้าเมตรซะเนาะ
ห้าเมตร
สองตับละห้าสิบเมตร น้ำของกวางเอ่อกวางเท่าไหร่บ้า
ประมาณอยู่แปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรโอ้บ่ได้ครึ่งหนึงซ้ำเนาะ
เกือบ แต่บ่ได้ตกฮอดแปดร้อยได้
เกือบ
มันจับฟังหลายมันก็เกาะ
อืม จำฟังหลายแล้วมันก็ลดสแสดงว่าได้ปลานี่แถวกลางวะแถวใด
ประมาณกลาง
แถว
ขอบฝั่งหน่อยนึง
แถวกลางขอบฝั่งแตะขอบฝั่งหน่อยนึงแต่บ่ให้จำเนาะ
จำบ่ได้ เกาะง่าไม้
โอ้มันเกาะง่าไม้มันมีง่าไม้หลายเนาะอยู่แถวอัน
ง่าไม้มีเงาไม้อยู่บ่อนฝั่ง
เออแถวฝั่งให้
บ่สามารถเข้าไปใกล้ได้
บ่สามารถเข้าไปใกล้ได้
บางจุดก็อาจจะได้
บางจุดก็ได้เนาะถ้ามันบ่มีขอนไม้กับเหือเนาะ
บางจุด มันจะคล้อง ต้องรีบ
ต้องได้หลีกมันได้ได้เนาะคำบ่หลีกได้ซั่น
รีบแล้วมันมองขาดเบิด สามารถแปลงมองไม้เบิดได้
คือมองนี่เป็นใดเป็นใดคือได้สาวตลอดฮะ
โอ้สาวขี้เหงื่อออกได้มันขี้เหงื่อจะได้ปลาก็บ่ถืกเด้
โอ้ ได้เอาขี้เหงื่อออก
แม่นแล้ว
เฮาเอาขี้เหงื่อออกแต่ตอนอยู่อันแพพุ่นบ่ได้ว่ะ
ได้แต่ว่ากู้ขึ้นมาก่อน
ไวเนาะกู้มาขึ้นมาแบบอันนั้น แบบด่วนเนาะ
เช็กข้าวมองตีนมองไม้ แต่ลูกมองมันมีการเคลื่อนหนี
อืม โอ้
มันเบามือหนักเขาต้อง เสริมตีนมันเข้า
โอ้
เพื่อมันจะถึงปลา
อืมอืม
เพื่อเบาหลายมันก็วิด ปลาก็บ่ถืก
เออ
จะฟูอยู่เทิงที่
ฟูอยู่เทิงเลยเนาะ
มองจะบ่ปัดพื้น
แสดงว่ามองนี่ค่ะมันมันกว้างเท่าไหร่ก็คำว่ายาวห้าสิบเมตรเลย
กว้างประมาณเมตรปลายได้เด้กว้าง
ประมาณเมตรซาวเนาะ
กว้าง ไปเมตรซาว
ไล่ใส่เมตรซาว คันกว้างสองเมตรสี่สิบนี่ มีความเป็นไปได้ส่ำใดนี่
กว้างหลายก็บ่ได้เพราะว่ามองลักษณะลงไปมันจะมูบเนาะ มันจะมูบค่อยปัดหน้าดินไป
โอ้มันปัดหน้าดิน
ยาวหลายก็บ่เข้าตำรา
โอ้
มีลักษณะมัน
ลักษณะตำตำรามันต้องต้องมันตับอัน
ประมาณ
เม็ดซาวนี่เป็นซาว
ตา
อันนี้อันนี้อัน
กา
มองนี่ก็สิบหกติดแปดวะ
สี่ติดแปดติดสิบหกสามชั้นเนาะ
สี่ติดแปดติดสิบหก
ได้ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ปลากลางสามขนาด
โอ้แสดงว่าสามชั้นเนาะสี่ติดแปดติดสิบหก
ปลาสามขนาดสามารถที่จะ
ปลาสามขนาด
ปลาสี่เซนปลาแปดเซน
ปลาสี่เซนเนี่ยสำใดปลาสี่เซนนี่
ระดับฝ่ามือ
ฝ่ามือเขาเอิ้นว่าปลาถ้าคือปลาอีเก้งปลาปากปลา
ไฟปลา
ปลาเล่นไฟ
ปากนวด ปลาหยาดปลาหยังไป
อืม
ปลาย้อน
ເລີ່ມຕົ້ນໄຫຼມອງແຕ່ດົນແລ້ວວະ ໄດ້ດົນແລ້ວວະ ເລີ່ມຕົ້ນໄຫຼມອງມານີ້
ไหลมองประมาณอยู่ เติบ
ດົນເຕີບແລ້ວເນາະ ແຕ່ບໍ່ສາມາດກຳນົດໄດ້ນະວ່າແຕ່ປານໃດເນາະ
แต่ว่าเคยไหลเป็นน้อยน้ำปอ มา
ເອີ ເຄີຍໄດ້ແຕ່ນ້ອຍມາ ເພິ່ນຮຽນຮູ້ມາແຕ່ນ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ໃສ່ໃສ່ຍາວໂປ່ຊຽນຂອງໄດ້ນີ້ ຈະຂອງอะไรบ่ฮู้แหละ ว่าของไว้ก่อนแหละ สาวมองนี่ใช้เวลาดนปานใดนี่สาวมองนี่
มองนี่ถ้ามีขี้เหงื่อติดนี่ต้องได้ออก แล้วปลามันจะแคะมันเห็นขี้เหงื่อ
โอ้ คันปลาเห็นขี้เหงื่อแล้วปลาบ่มักติ
มันบ่อยากคือเพราะมันเออ
ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาเฮาบ่สาวเนาะมันส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ
ได้ถ้าว่ามีขี้เหงื่อไหลไปน้ำก็อาจจะบ่เห็น แต่ว่าคันยามน้ำใสมันอาจจะเห็น
คันน้ำใสแล้วมันก็เบิ่งเห็นเนาะ
ติดมันไปได้
น้ำขุ่นน้ำขุ่นแล้วมันเบิ่งบ่เห็นแล้วมันก็ม่นเข้าไปแล้วก็ติดมองเฮาเลยติ
คนนี่แหละ มัน ฟ้ามืดๆมัวๆกันเบิ่งยาก ฟ้าแจ้งก็เห็นดี สามารถมองเห็นไกล
คันใส่แว่นตานี่เลยบ่เห็นเลยแหล้วเนาะปลานี่เนาะ
เห็นเลยแหละ
ปานว่าฝนตกแล้วเนาะดีใจ
ปลาเจ็บตานี่โอเคเลยแหละ สามารถมองได้
โอ้ แสดงว่า ผ่านมานี่เคย ได้นี่ให้มันได้ปลาตาบอดที่เขาว่าซั่น
แต่
ฮะ
ตาดีนี่แหละ
ปลาตาดีวะเออ
ตาบอดบ่คือจักเทื่อ มองบ่เห็นมองจึงบ่ถึงมอง
<laughs>
ตาดีเห็นมองก็เลยว่าได้แค่มองเข้ามาเอา
เออได้ได้แต่มองเนาะใส่มองได้แต่ปลาว่าซั่นซะ
แต่มองได้แต่ปาก
อันอันนี้บ่แม่นผู้บ่าวใส่มองได้อันนี้หั่น อันนี้โปรเซียนของ ช่วงนี้บ่ได้ไปแล้วบ่ซิดเบ็ดซิดกลางนี่
เดี๋ยวสิไปเป็นระยะระยะ
เป็นระยะเบิ่งเบิ่งสภาพอากาศได้บ่
ถ้าอากาศขึ้นลมแรงบ่สามารถออกจากฝั่งได้
โอ้คันฟ้าแดดนี่ไปเลยเนาะ
แต่ว่าไหลมองบ่ได้เราต้องไป
สองจังหวะบ่ โอ้เพิ่นมีเบ็ดเพิ่นมีมองว่าติ
อุปกรณ์ครบชุด
อุปกรณ์ครบชุด อื
ครบเครื่อง
ม อ้ายก็ตำเหยื่อเป็นบ่เนาะ
โอ้ง่ายเลย เป็นแล้ว
ว่า
สามารถตามเป็นชีตเองได้
โอ้ตำเองเซ็ตเองได้ โอ้ได้กินมาหลายโตแล้วตัวนี่
หลายเติบ
ปลา เหยื่อเบ็ด โปเซียนของนี่บ่แม่นของง่ายเลยได้กินหลายเติบโลแล้วเด้ กะว่ามื้ออื่นนี่สิตำบ่เหยื่อนี่
มันมีแล้ว
ยังอยู่เนาะ
จะไปรถเดียวแหละแต่ว่า จัดให้เลย
บ่ซื้อบ่ส่วนจานแก่นเนียมิ่นไปได้หวะ
แจ้งเพิ่นไปต่างหากสูตรเพิ่นต่างหาก
โอ้เพิ่นมีสูตรเพิ่นต่างหากได้สูตรจานแก่นก็ได้ สูตรปลานี่บ่คือกัน สูตรจานแก่นแบบหนึ่งสูตรโป่เชียนของแบบหนึ่งเด้ บ่ได้แลกเปลี่ยนสูตรกันติ
แต่ละเปลี่ยนแล้ว สูตรไปสูตร
สูตรไผสูตรมันเนาะเซียนไผมวยไผมวยมันว่าซิซะ
สูตรใดกินดีแล้วสูตรนั้น
ค่ายเดียวกันก็อย่าแต่ว่าคนละสูตรเนาะ
การปรับปรุง
อืม อันดำๆหันเป็นหยังเฮ้ย
โอ้จีจ้องจีจ้องนี่จะโดนจีจ้อง ไหลมาแต่ตาม น้ำขึ้น
อืม
บ่ได้ใจปลาไว้มันเน่ามันดับ ตึกมอง รับซ่อนยาก
อืม
มันเป็นจ้องไหลมาแต่น้ำเจ้าพระยา
มา อันนี้แม่นไผนี่อันนี้
นางจิวเวลรี่
โอ้ นางจิวเวลรี่
ข้าพเจ้า ตอนนี้เพิ่นกำลังเข้าบ่อ
โอ้กินกินกินข้าวอยู่ตูบนี่เลยติสาวมองกินข้าวอยู่ตูบเลยเนาะบ่มีเวลาได้ไปกินอยู่
และ
เฮือนเนาะ
เข้ายูทูบแค่นี้
ตูบแพเนาะแพของเฮาเองวะนี่ อืม แพเฮาเองเนาะบ่แม่นบ่บ่แม่นเฮือนบ่แม่นเฮือนเฮาเองได้แพเฮาเอง แพจันแพแพจานโป่เซียนของ แพจานโป้นี่มีฮอดพัดลมพุ่นในแพจานโป้นี่
อาจจะดึงไฟเข้าประมาณสองสามเดือน
เออหากก็ดึงไฟเข้า ไฟก็เบาๆเลย มีฮอดตู้ซักผ้า <laughs> เอาไว้ซักหมองบ่ <laughs> เอาไว้ซักหมอง
น้ำมีเข้าหลาย
<laughs> ไปไล่มองนี่ต้องไปจากคนเฮ้ยมันจัง คุมควบคุมได้นี่ ไปผู้เดียวก็ได้ปะ
ผู้เดียวก็ได้สองคนก็ได้
สองคนก็ได้เนาะ
แล้วแต่เงื่อนไขสะดวก
คันไปสองคนนี่คันได้ปลาหลายนี่เหือสิบ่จมน้ำว่ะ
มีผู้รบ
มีผู้ลมเนาะ
ป่าเรา
แต่คำว่าไปสองคนนี่ผู้หนึ่งผมยาวผู้หนึ่งผมสั้นไปนำกันบ่ได้ได้
อาจจะได้อยู่บางจังหวัด
โห สิไปได้จากเทื่อ
ไปซ่อมมองกัน
เออคันหัวหน้าผมยาวถ้าได้อยู่คันผมยาวผู้อื่นแล้วไปบ่ได้ได้
ซ่อมมองกัน
เออ
ออกมองกัน
ออกมองแล้วกัน บ่ และหัวหน้าผมยาวอัน กูดๆนี่เดซันไปนำได้บ่นี่
โอ้
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้เนาะย่านตกน้ำ
ลอยน้ำยังบ่สามารถเคลื่อนนิ่งได้ ต้องนอนท่าป่าอยู่เฮือน
โอ้นอนนอนนอนท่าบึงปลาเนาะ
นอนท่า
นอนท่านับว่าซั่นซะ
เอาป่ารับประท อยู่เฮือน
โอ้จนค่ำจนมืดพี่บ่อายจึงได้เมือเฮือนเนาะ
โอ้มันคันป่าทื่อนี่ก็ โอ้บ่ทันได้มา เป็นช่วงของมันเป็นช่วง
เป็นช่วงของมันอีก
คิว
ตามคิวอีกเนาะ
ตามคิว
โอ้ไหลมองนี่มีคิววะ
คิวแล้ว
อ๋อ
ไปออกแล้วออก
คือคิวรถเมล์นี่เนาะ
ไปช้าก็ได้ออกช้าผู้ไปก่อนก็ออกก่อน
อืมโอ้บ่บอกบ่ได้ฮู้ได้นี่มีคิวรถเมล์นี่บ่ไหลมองก็ได้ บ่ได้จ่ายค่า ลวงได้ปะ
เอาไปลวงเพิ่นก็บ่ได้จ่าย
เออเฮาก็
ไปลวงเพิ่นก็ได้จ่าย
โอ้
ค่าเข้าลวง
ค่าเข้าลวง
มาใหม่
ถ้าสมมุติเฮาเฮาคือเฮาไปไล่ที่ว่าเฮาเฮาไปไล่ตามที่ว่าเฮาอยากไล่บ่อนหั้นบ่อนนี่สิได้บ่เอา
บ่ได้ต้องไหลในลวงนั้น
ต้องไล่ในลวงนั้นแล้วนั้นเนาะ
เพราะว่ามันได้ลวงไว้แล้วมันบ่คล่อง
โอ้หมายความว่า
ออกจากลวงแล้ว
หมายความว่าคันเฮาเฮาไปไล่บอนอื่นที่ว่าบอนที่เฮาบ่เคยไล่บอนที่ว่าเขาเจ้าบ่ลวงให้เนี่ยแล้วแม่นย่ามันคล้องไม้คล้องอันนั้นเนาะ
คล้องไม้คล้องของคล้องเสียง
โอ้เฮาต้องได้ไปตามแล้วที่เขาเจ้าเคยเคยไล่หั้นเนาะ
แรงที่ลวงไว้
อืม
เอาแก้ออกเลยครับ
อืม
เออลวงมอง
ลวงมอง
ก็แล้วมันเกาะแล้ว
ลวง หมายความว่าอนามัยเนาะอนามัยแถวนั้นหันบ่ให้มีตอไม้ตออย่างนี้เนาะ
ขาดลวงแก้ไปก่อนนะ
อืม
มันจึงออก
อืมอืม โอ้
ลวงมอง
ลวงมอง บ่เป็นลวงตาติเฮ้ย อืม
นี่ใช่ไหม
โอ้หัวหน้าผมกูดถ้าเบอร์หนึ่งก่อนเด้อหัวหน้าผมกูดเด้อ
เหงื่อหลาย ช่วงน้ำลาก
อืม
เลยเฮ็ดให้มีขี้เหงื่อติดมาครับหมอ
อืม
ช่วงนี้น้ำแห้งละสามารถไปไหลได้
อืม
เหงื่อบ่หลายละ
ช่วงน้ำหลายๆนี่ได้ได้ไปไล่น้ำเพิ่นบ่วังกี้นี่
ไหลบ่ได้
ได้บ่ได้
หม้อเฮาเป็นหม้อน้อยสามชั้นเหงื่อหลายมันเทเลย
โอ้ยานขี้เหงื่อเนาะ ขี้เหงื่อมันมาหลายเนาะช่วงน้ำหลายๆนี่นะ
ขี้เหงื่อบ่หลายสามารถไหลได้
อืม
ประมาณพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ลง
มื้ออื่นตอนเย็นนี่เลยมันเกียมสตาร์ทรถตี้นี่
เข้าข้อเลย
คาด คาดคาดว่าสิสิเป็นอะไรมื้ออื่นนี่สภาพการนี่อากาศนี่สิ ได้เรื่องบ่สิ
สามารถ ลงได้อยู่ ตามพยากรณ์อากาศเพิ่นว่ากระจายบางพื้น้ที่
โอ ได้ติดตามพยากรณ์อากาศอีกในการไล่มองกะบ่แม่นว่าห้าวได้ห้าวไปพี่น้องเอ้ย
ตามพยากรณ์อากาศเรือน้อยงดออกจากฝั่ง
โอ้เหือแปดเมตรนี่เพิ่นเอิ้นว่าเหือน้อยติ
เป็นมันบ่น้อยแล้ว แต่ว่าก็เบิ่งจังหวะใหญ่ปานใดก็บ่อยู่เด้อ
โอ้โอ้คันพายุมาก็ใหญ่จั่งใดก็บ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปลบลูกเดียว
อืม
เข้าฝั่งลูกเดียว
โอ้ พอฟังลูกเดียวเนาะมาแคมๆเลยเนาะ
อันนี้ยังตกมองอยู่แล้วกูบ่ได้แล้วว่าอันตรายต้องได้ออกไปช่วยกัน
อือฮึ
เพราะว่าย้านอารมณ์มองเป็นเนาะ
อืม อืม โอ้เบิ่งเพิ่นเพิ่นซ่อมนี่มาดนแล้วได้นี่มองสองสองตับห้าสิบเมตรนี่ใช้เวลาเด้อ เจ็ดโมง เจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงปลายสิบเดี๋ยวนี้ เก้าโมงสี่ เก้าโมงเสียน เก้าโมงห้านาทีแล้วเนาะ โอ้อยากราวๆว่าสองชั่วโมงกว่า
ซ่อมละเอียด
ซ่อมละเอียด
มองหลาย
เพิ่นว่าซ่อมละเอียด
มองปะไว้บ่ได้ซ่อมก็มันก็ยากจักหน่อยหนึ่ง
อืม
มองมัน
คันคันสมมุติได้มาใหม่ๆอันเราตกน้ำมาใหม่ๆนี่มันจะง่ายกว่านี้บ่หรือว่าแนวใด
พวกขี้เหงื่อมันเปียกขี้เหงื่อมันแห้งมันติดละ
เออ อืมๆๆมันก็จะยากๆหน่อยหนึ่งเนาะมองที่ว่าเรามันแห้งแล้วเราจั่งมาอันซ่อมนี่เนาะ
มันก็เลยว่ายาก ถ้ามันเปียกอยู่เราทุ่งๆหน่อยหนึ่งมันก็ออก
อืม
มองเปียก
อืม
เลยว่าใช้เวลาเพื่อความละเอียด
อืม เอาขอบใจหลายๆอ้ายมื้อหน้าจั่งสัมภาษณ์ใหม่
กดไลค์กดแชร์ติดตาม
กด Subscribe แหน่เนาะ
คลิปต่อๆ
อย่าลืมกด Subscribe เด้อ
ก็ คลิปนี้ คลิปพิเศษ
คลิปพิเศษจานโป่เซียนของ